มาหาใครหรือเปล่าคะ เฮ้ย โอ๊ย
เธอคือเบลใช่ไหมที่เป็นแฟนเก่าก๊อฟไหนก๊อฟอยู่ไหนฮะก๊อฟอยู่ไหน
ฉันไม่ใช่เบล ฉันคือเพื่อนของเบล
แอร์ใครมา อะไรนะนี่วันนี้เป็นงานแต่งของเธอกับก๊อฟเหรอแต่ก๊อฟเขาไม่มา แถมสินสอดก็เอาไปหมดเลย ฉันว่าแบบเนี้ยเธอโดนก๊อฟเขาหลอกแล้วล่ะ
ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเบล ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเหลือสักบาทเลย แถมฉันยังโดนไล่ออกจากที่พัก แถมพ่อแม่ฉันก็ไม่กล้ากลับไปหาเขาแล้วอะเบล เบล ฉันขอร้องนะ ขอให้ฉันอยู่กับแกสัก2-3 วันได้ไหม
นี่มันเรื่องอะไรกันมาเนี่ย แฟนเก่ามาขอให้แฟนใหม่ช่วยนะ
จะเป็นไรไปละแอร์เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ต้องช่วยเหลือกันดิ นี่มัดหมี่ เธอสบายใจได้เลยนะ มาพักอยู่ที่นี่ด้วยกัน
มันจะดีเหรอเบล
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล นี่ก๊อฟมันทำกับฉันไม่พอมันยังไปทำอย่างนี้กับแกอีกเหรอเนี่ย หูยฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเลวได้ขนาดนี้อีก๊อฟ
ทำไมจะต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยวะเบล
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยตอนนี้แกก็มาอยู่ที่บ้านฉันแล้วไงสบายใจได้เลยนะแกก็อยู่ที่สบายๆเลย
เงินก็ไม่มี แฟนก็ทิ้ง
นี่เสร็จหรือยัง ฉันจะไปทำงานสายอยู่แล้วเนี่ยมัวทำอะไรอยู่อะ
จะรีบไปไหนเนี่ยคนกำลังแช่น้ำอยู่
โห นี่เมื่อคืนเธอก็ร้องไห้เสียงดังจนทำให้ฉันนอนไม่หลับเลยนะแล้วมาตอนนี้มาแย่งฉันเข้าห้องน้ำอีกเหรอ
เฮ้ยแอร์ แกก็เข้าใจมัดหมี่หน่อยนะ มันเพิ่งอกหักมา เนี่ย แกไปอาบน้ำที่บริษัทปะ ไปเดี๋ยวก็สายหรอก เออ ห้องน้ำบริษัทว่างเยอะแยะ เดี๋ยวเข้าชาร์จเลยนะอุ๊ยนี่ไง นี่เดี๋ยวฉันช่วย
มีอะไรกันหรือเปล่า
แอร์ เรื่องเมื่อเช้าฉันผิดเองฉันขอโทษนะ ฉันมีเรื่องให้แอร์ช่วยหน่อยอ่ะ ฉันขอยืมสัก20,000สิพอดีต้องรีบใช้ตังค์อ่ะ
เธอจะบ้าปะเนี่ย นี่เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ มาขอยืมเงินกันแล้วเหรอ
เฮ้ยแอร์มัดหมี่เนี่ยมันโดนหลอกเงินไปหมดแล้วเนี่ยขนาดเงินกินข้าวกับเงินเช่าห้องยังไม่มีเลยแค่20,000เป็นไรอะให้หน่อย
แล้วทำไมแกไม่ให้มันมีเขายืมอะ
เฮ้ยก็ฉันเงินเดือนน้อยกว่าแกปะขนาดกินใช้ฉันยังไม่พอเลยต่อเดือนแต่แกเนี่ยเงินเดือนเยอะกว่าฉัน ก็ให้มัดหมี่มันหน่อย
แต่ฉันไม่เคยให้คนที่ฉันไม่สนิทยืมเงิน
แต่ฉันสนิทกับแกปะ ถ้าแกไม่ไว้ใจมัดหมี่เดี๋ยวฉันค้ำให้แกเองโอเค
ไม่โอเค
โอ้ยเลยวะ อุ้ย เห็นเหมือนใจดีที่แท้ขี้งก โอ้ยไม่เป็นไรนะมัดหมี่ เบลอะมีเพื่อนเยอะเดี๋ยวเบลไปหายืมให้โอเคเครียด
ไหนแกบอกว่ามัดหมี่เขาจะมาพักแค่ไม่กี่วันไง
แต่ฉันก็ไปหาห้องเช่ามาแล้วป่ะแล้วมันก็มีแต่แพงๆทั้งนั้นน่ะนี่หรือแกอยากเห็นมัดหมี่เขาไปนอนอยู่ข้างถนน ใจดำเกินไปปะวะ
ได้ ในเมื่อแกบีบบังคับกันขนาดเนี้ย งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนย้ายออกเอง
ผีที่ไหนลง โอ้ย มัดหมี่ นี่มันก็ตี 3แล้วเนี่ยโอ้ยร้องไห้เลยเสียงดังอุ้ยนึกว่าผีนี่พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานอีกนะ
นี่ฉันนอนทิ้งมาขนาดเนี้ยแกไม่คิดจะปลอบกันหน่อยเหรอวะ ใจดำไปไหนวะ
โอ้ย มันจะนอน
เฮ้ย
เฮ้ย
มัดหมี่อยู่ไหน เมื่อไหร่จะคืนเงิน
ใช่โทรไปก็ปิดเครื่อง รีบเอาเงินมาคืนเลยนะ
พี่ใจเย็นก่อนนะ คือช่วงนี้มัดหมี่เขาเจอปัญหาหลายอย่างอ่ะก็ให้เวลามัดหมี่หน่อยนะ
งั้นเอางี้ เธอก็ใช้แทนมันละกันไหนๆเธอก็คนค้ำละ
ฉันเหรอ ได้ นี่มัดหมี่ ทำไมเธอเล่นยืมเงินคนอื่นไปทั่วแล้วไม่คืนเขาแบบนี้ รู้ไหมว่าเขามาทวงที่ฉันน่ะ
เอ้าจ่ายให้หมีไปแล้วเหรอ เงินก็พอดีเลย เงินเดือนช่วงเนี้ยของมีเนี่ยหมดพอดีพอดีเลยไว้เดี๋ยวมีเนี่ยจะรีบคืนนะเบล
นี่ทำไมจ่ายค่าเช่าไม่แค่ครึ่งเดียวอ่ะ
ฮะ นี่ มัดหมี่จ่ายครึ่งหนึ่งให้เบลแล้วไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ เฮ้ย อ้าวมัดหมี่ นี่มัดหมี่จ่ายค่าเช่าที่เหลือหรือยังอะ
อ้าวก็เบลเป็นคนให้มันมีมาอยู่เองอะทำไมมันมีต้องจ่ายด้วยอะ
นี่ แอร์เขาย้ายออกไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันจ่ายสิ
เดี๋ยวเบลเป็นคนให้มันมีมาอยู่เองนะเราจะให้ฉันจ่ายได้ไงอะ ใครใช้ให้มาเห็นใจสงสารกันเนาะเสแสร้งแกเป็นคนดีนี่หว่า
เฮ้ย
นี่ ถ้าไม่จ่ายก็รีบย้ายออกไปเลยนะ
พี่คะ ค่ะเดี๋ยวโอนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เฮ้ยแอร์
คือ
แอร์คือ แกกลับมาอยู่ด้วยกันนะ
ทำไมอ่ะ กินยาไม่เขย่าขวดอีกแล้วเหรอ
คือ มัดหมี่เขาไม่ดีอย่างที่แกบอกจริงด้วยอะ ที่ผ่านมาฉันขอโทษแกจริงๆนะ นี่แอร์แกรู้อะไรไหมมัดหมี่เนี่ยยืมเงินชาวบ้านแล้วก็ติดเงินเขาไปทั่วแถมค่าเช่าห้องก็ไม่ยอมจ่ายฉันต้องช่วยจ่ายเองทั้งหมดเลยเนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้ว ที่แกมาตามฉันเนี่ย เพื่อที่จะให้ฉันไปช่วยหารค่าเช่าห้องแกใช่ปะ พอดีปัจจุบันเนี้ยฉันไม่ค่อยสะดวกที่จะไปช่วยใครเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแล้วดิ
เฮ้ย ทำไมแกพูดแบบนี้วะเราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอทำไมเรื่องแค่นี้ช่วยกันไม่ได้อะ
ไม่ได้หรอก เพราะฉันเป็นคนใจดำไง